68 เหมือนกันค่ะสำหรับคุณอาสัญญา พรนารายณ์อายุ 68 ปีแล้วนะคะ
อืม
คร่ำวอดอยู่ในวงการเพลงมานาน 30-40 ปีแล้วแล้วก็เป็นเจ้าของเพลงดังอย่างเพลงสัญญาเมื่อสายันด้วยหลายๆคนร้อง่ได้นะ
นี ใช่ค่ะ
จากปากช่อง
มา
มาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน
สองเราเมื่อสายันนี่
คุณอาสัญญาเนี่ยนะตอนนี้อายุ
ค่ะ
68 ปีแล้วคุณผู้ชม
ยังหล่ออยู่เลย
หลายคนบอกโอ้โหคุณอายังดูฟิตปั๋งอยู่เลยนะเรื่องสุขภาพที่คุณอาบอกเลยว่าดูแลตัวเองดีมากเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยไม่มีแน่ๆแต่การใช้ชีวิตของคุณอาคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ
ค่ะ จ้ะ
คุณอาไม่ประมาททุกเช้าจะดื่มน้ำมะนาวกับโซดานี่หลายๆคนดื่มนะ
อืมเคล็ดลับเคล็ดลับ
ส่วนเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของคุณอาคุณอาบอกว่าตลอดการเป็นศิลปินนะมาทั้งชีวิตเนี่ยหลักๆคือการพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็งดแอลกอฮอล์แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขในทุกๆวันอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆถ้าเกิดว่าทำได้คือชีวิตดีแน่ๆ
โอ้ ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าคุณอาเนี่ยจะไม่ร้องเพลงแล้วอันนี้ก็ไม่จริงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้วงดนตรีลูกทุ่งภูธรพรนารายณ์งานเข้าเยอะมากไปเมาส์แกอย่างนี้ได้ยังไงซึ่งแกเองยืนยันนะคะว่าจะจับไมค์ร้องเพลงไปจนกว่าชีวิตของตัวเองจะหาไม่เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของคุณอาสัญญากันหน่อยค่ะ
เคล็ดลับของอาก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ เราไม่ไป ดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรพวกนี้ห้ามเด็ดขาดเลยแล้วก็ร่างกายเราจะดีมากเลยฮะแล้วดื่มน้ำที่สุก แล้วก็ดื่มโซดากับมะนาวทุกเช้าตัวอาเองนะจริงๆแล้วนะฮะศิลปินนักร้องลูกทุ่งเราเนี่ยจะไม่มีการที่ว่าเกษียณแน่นอนฮะ เขาเรียกว่ารากเหง้าของลูกทุ่งเราอ่ะมันยังฝังใจของแฟนเพลงอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเองก็จะจับไมค์ร้องเพลงจนชีวิตจะหาไม่ทีเดียว คืออาชีพของอาอาจจะร้องอยู่หน้าเวทีตลอดเพื่ออาชีพของอาคือร้องเพลงจ้ะมันก็ดีใจนะคะที่มีคนที่สืบสานตำนานเพลงลูกทุ่งซึ่งเป็นลูกทุ่งแท้ๆก็อยากให้คนทุกๆคนและแฟนเพลงทุกท่านแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานได้ อนุรักษ์ผลงานเพลงลูกทุ่งเอาไว้ให้เป็นชัดถ้อยชัดคำในการร้องต่างๆ
อืมคุณอายังหล่อยังเสียงดี
เนี่ย
คุณอาบอกว่าให้อนุรักษ์ไว้ให้ร้องให้ชัดถ้อยชัดคำ
อยู่เลยเนาะอืมค่ะ ชัดถ้อย
จากปากช่องมา
ค่ะ
ไม่ต้องแกล้งกัน
เดี๋ยวเราพักเบรกกันเลยดีไหม
แต่ร้องได้จริงๆเพลงนี้
พักกันก่อนครู่เดียวคุณผู้ชมขา